นี่แต่เป็นหวัด
ตอบไม่ทันชาวเมืองเขาอะ
เด็กใช้มือโย่ในการกดเครื่องคิดเลข
โย่ คือต้องดูรูปไหมหรือเราใช้อะไรก็ได้
ใช่ใช่ดูรูปดูรูป
แล้วเขาใช้มือข้างไหนกันแน่ว้าวแล้วมั้ง
ก็กด กด ใช่ค่ะเขาใช้มือซ้ายก็คือจั่วนั่นเองเนาะอ่ะ
อ๋อ
ล้นหลามมากคะแนน
ข้อเท่าไหร่แล้วอะสิบแปด
มาเป็นรูปทรงมากค่ะทรงกลวยอยู่โห่สุดของ
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดทรงกลวยคืออันไหนอะคืออันหน้าอยู่อยู่อยู่มันต้องอยู่หน้าหรือ เออโอ
โห่อะค่ะโห่
เออฟอร์ฟอร์กันฟอร์
นี่เพราะว่าหน้าต้องใช้คำว่า
หน้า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 แนวอะไรไหนเขียน
<laughs> ถูกต้องค่ะ อ่ะมาไปต่อนะคะโอ้โหล้นหลามมาก
หุ่นน่าจะเขียนแอปเปิลกีวีแต่แรก
<laughs> อ่ะ